สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับในรายการหรอยรอบเมืองสำหรับวันนี้เนี่ยผมพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่อำเภออ่าวลึกนะครับบ้านคีรีวงศ์นะครับก่อนอื่นต้องขออนุญาตแนะนำพี่ที่อยู่ข้างผมทั้งสองคนนะครับพี่สุคนสวัสดีครับ แล้วก็พี่ยุทธสวัสดีครับ ซึ่งสองท่านนี้นะครับเดี๋ยวจะทำมาพาท่านผู้ชมมาพบกับแหล่งเขาเรียกว่าผจญภัยบนยอดไม้ฮะ เรียกได้ว่าเป็นแห่งที่4ในประเทศไทยเท่านั้นนะครับอยู่ที่ไหนครับตรงนี้
หมู่ที่6ตำบลอ่าวลึกน้อยครับ
หมู่ที่6ตำบลอ่าวลึกน้อย
ครับผม
นะครับ พี่ยุทธครับ <coughs> เป็นเจ้าของ พี่สุคนขออภัย ตรงนี้เนี่ยแนวความคิดไอเดียมันเกิดขึ้นได้ไงครับ
คืออย่างนี้ครับผมเล่าให้ฟังนิดนึงว่า คือมีทางฝรั่งเศสนะครับเขาติดต่อว่าจะมาลงทุนเกี่ยวกับกิจกรรม
ครับ
adventure
ครับ
ทีนี้ผมได้รับมอบหมายให้เป็นคน สรรหาที่
ครับ
นะก็ได้ติดต่อไปทาง ป่าไม้จังหวัด
ครับ
นะก็บอกว่า เรามีที่อยู่เราสามารถดำเนินการกิจกรรมพวกนี้ได้
ครับ
ก็ได้ติดต่อผ่านมาทางป่าไม้จังหวัดป่าไม้จังหวัดเขาก็พามาพบคุณยุทธซึ่งเป็นเลขา
ครับผม
ป่าไม้ชุมชนอยู่
ครับ
เป็นเลขาป่าชุมชนที่นี่อยู่
ครับ
ก็ได้ติดต่อประสานงานผมก็ได้ ติดต่อไปทางฝรั่งเศส
ครับ
ว่าตอนนี้ทางเราเนี่ยหาที่ได้แล้วให้มาดู
ครับ อ่า
ก็หลังจากนั้นก็ไม่นานเขาก็มาดู
เรียกพอเข้ามาเนี่ยผมรู้สึกเอานี่มันป่านี่ใช่ไหมฮะแล้วในการที่ เราให้นักลงทุนเนี่ยเข้ามาใช้ ประโยชน์ในผืนป่าตรงนี้เนี่ยคิดว่ามีผลประโยชน์ต่อชุมชนด้วยหรือเปล่า
มีครับมีแน่นอนครับเพราะว่า รายได้ส่วนหนึ่งทางบริษัทเขาจะจ่ายให้เป็น ของชุมชน
ครับ
ใช่ครับตัวแบ่งส่วนหนึ่งอย่างนี้แล้วก็ป่าชุมชนเราเนี่ยมันจะเข้า แบบของตามอะไรของ นโยบายของกรมป่าไม้
ครับ
เพื่อเราจะมีรายได้จากป่าชุมชนให้สู่กับชุมชนให้กับชาวบ้านทำมีรายได้
ครับ ครับ
มีงานทำ
อืม
ยังไงป่าชุมชนเราเนี่ยมันอย่างเช่นของภาคใต้นะ
ครับ
มันสู้ของแถวภาคเหนือเราไม่ได้เพราะว่าภาคใต้เราเนี่ยการหาเห็ดในป่าอะไรพวกนี้มันไม่มี
ครับ ก็คือว่าการห้าผลประโยชน์จากป่าเนี่ย
ครับ
ไม่เหมือนทางภาคโน้น
กับไม่เหมือนทางภาคเหนือครับภาคเหนือนี่
ครับผมเปลี่ยนภาษา
<laughs> เราทางภาคเหนือนี่ครับเขามีอะไรอย่างไม่ว่าถูกสิ่งตัวอย่างเห็ด
ครับ
ไอ้ได้ถูกสิ่งตัวอย่างเขาจะเป็นพ้นมาจากป่าไม้ทั้งหมด
คือบ้านเราเนี่ยถ้าอยากจะหาประโยชน์จากป่าส่วนใหญ่ขอน
ครับ ก่อน <laughs> ก่อนอย่างเดียวค่ายกันอย่างเดียว
ครับ ครับ
ครับ
ก็คือว่านี่เนี่ยเป็นการให้เอกชนเข้ามาใช้พื้นที่ป่าเพื่ออนุรักษ์ป่า
ครับครับครับพอในเมื่อเราทำป่าชุมชนตรงนี้ปั๊บนี่ครับในเมื่อเรามีบริษัททรีท๊อปมาลงตรงนี้การล่าสัตว์
ครับ
การตัดไม้ทำลายป่ามันก็จะหมดไปโดยปริยาย
ครับ
นี่คือเรื่องจริงนะครับ
แล้วแรกๆนี่ชาวบ้านก่อนตอนที่เขาจะรู้ว่ามีการมีความเห็นแตกต่างกันไหมหรือเป็นเปลือมั้ง
ก
ได้
็
ทำการอธิบายกับเจ้าของชุมชน ระแวกนี้บ้างหรือเปล่า
ครับอธิบายแล้วแต่ว่าชาวบ้านบ้านเรานี่ก็ไม่ค่อยรู้สึกเท่าใดเพราะว่า เป็นว่าป้าก็ยังเป็นป้าเนี่ย
ครับ
เคยไปเชื่อว่านี่ฝรั่งยีมาลงทุนตำรวจถ้าจะดิ่งบนป้ายไม้เพราะว่ามันการเกิดตรงนี้มันเกิดยาก
อืม ครับ ครับ
ก็ตอนนี้กับชาวบ้านก็คงจะเห็นในทางดีเลยครับทางที่บวกนะครับเพราะว่าเราจะได้มีอะไร
ครับ
โดยเฉพาะคือตัวเลขชัดเจนตัวนี้คือฝรั่งเข้ามาหนึ่งคน
ครับ
ก็จะมีรายได้ให้กับ ชุมชน
ครับ
คือแน่นอนชัดเจนเลยครับ
ครับ
ในเมื่อเขาแขกมาก ฝรั่งเข้ามาเที่ยวมากชุมชนเราก็จะได้รับเงินค่าตอบแทนตรงนี้มาก
ครับ
ครับผมแต่ว่าเราจะได้มากหรือได้น้อยตรงนี้มันก็อยู่ที่ว่าชาวบ้านเราต้องร่วมมือกัน
ครับ
ช่วยผลักดันให้โครงการตรงนี้มันกว้างมันไกลเพื่อให้นักท่องเที่ยวเข้ามามากๆ
ครับ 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 พี่ทุกคนครับ
ครับผม
มีกิจกรรม
ครับ
อะไรบ้างอ่ะ
กิจกรรมอะไรบ้างที่เห็นอยู่ด้านหลังนะครับผมเอาดูนิดหนึ่งอันนี้ปั่นจักรยานนะครับบนที่สูง
ครับ ครับ แล้ว
ปั่นจักรยานบนที่สูงเห็นไหมครับผมนี่ด้านหลังนะครับแล้วก็นี่ด้านนู้นจะเป็นในพวกสเก็ตบอร์ด
ครับ
แล้วพวกสเก็ตบอร์ดพวก windsurf บนยอดไม้นะครับ
อืม
ที่เรามีฐานทั้งหมดที่นี่อยู่30 ฝาฐานทั้งหมดนะครับเราจะมีพวก
ครับ
เดินบนสายสลิงนะครับเดินบนไม้กระดานนะครับแล้วก็มี
ครับ
ก็เรียก zipline นะครับคือ ที่สูงสูงด้านนู้นนะครับเดี๋ยวคุณบิ๊กจะได้เห็นด้านนู้นคือกิจกรรมประเภท
ฮะ
ส
ครับ
ลิงจากยอดไม้อีกต้นจากยอดไม้นี่ไปสู่ยอดไม้หนึ่งจากอีกต้นไม้จากอีกต้นไปสู่อีกต้นหนึ่งนะครับกิจกรรม
ครับ ครับระยะทางเท่าไหร่เห็นว่าจะมีการไอ้ zipline เนี่ยเห็นว่าจะทำยาวที่สุดในประเทศไทยด้วย
โครงการอย่างนั้นที่เราคุยกันไว้แต่ตอนนี้ยังไม่ทำนะครับตอนนี้ยังไม่ทำก็อยู่ประมาณสักคงจะเป็นปีหน้านะกำลังหาอยู่ว่า
ครับ ครับ
จะใช้ต้นไม้ต้นไหนกับต้นไหนอยู่ครับผม
ครับ
ครับ
และไอ้ตรงนี้นะครับสมมุติว่าผมอยากจะมา adventure ทำกิจกรรมในนี้เนี่ยเราต้องมีพื้นฐานอะไรบ้าง
คือคุณไม่ต้องมีพื้นฐานอะไรเลยนะครับที่นี่เรามีพนักงานนะครับคอย
ครับ
สอนเกี่ยวกับเทคนิคการใช้เบื้องต้นนะครับคือการใช้รอกการใช้
ครับ
ตะขอ ทำยังไงให้ปลอดภัยที่สุดนะครับเราจะมีเจ้าหน้าที่
ครับ
คอยบริการอยู่แล้วครับผม
ครับ
ครับผม
นั่นก็คือว่า ไม่ต้องมีความรู้ในการใช้สลิงหรือว่าโอนไตอะไรมาก่อนเลย
ไม่ต้องมีเลยไม่ต้องมีเลยคุณมีอย่างเดียวคือมีใจมีความกล้านะครับ
ฮะ ฮะ
ถ้าท่านไม่กลัวที่สูงนะครับก็โอเคพร้อมนะครับผมที่จะมาเล่นกิจกรรมได้เลยสบายครับ
ครับ อืม ครับ นอกจาก คนที่เข้ามา เล่นกิจกรรม adventure ตรงนี้เขาน่าจะได้ประโยชน์อะไรกลับไปบ้างครับ
คือถ้าเข้ามาแล้วก็หนึ่งส่วนที่ได้ก็หนึ่งก็ได้ความเพลิดเพลินได้ความพักผ่อนสบายจะได้ออกกำลังกายนะครับ
ครับ ฮะ
ได้ความเรียกก็ได้ความกล้านะความกล้าที่จะ อยู่ที่สูงๆนะครับ
ครับ
ก็ผมคิดว่าได้เยอะนะครับ
คือได้มาใช้กล้ามเนื้อล่ะ
ได้กล้ามเนื้อละได้
เพราะว่าต้องปีนป่ายต้องโหนต้องสไลด์อะไรหลายอย่างเลย
ใช่ใช่ ใช่ครับผม
สมมติว่าผมเห็นแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าบางทีถ้าเกิดเราเป็นกลุ่มคณะหรือว่า ใครที่จะมามีค่าบริการอะไรยังไงบ้างฮะ
คือตอนนี้เราบริการเรามีราคาสำหรับนักท่องเที่ยวอยู่
ครับ
นะครับนักท่องเที่ยวอยู่ตอนนี้ก็คือในราคา ก็1ทริปนะครับเรามีรถรับส่งจากอ่าวนางและกระบี่ตัวนี้ในราคาเราขายอยู่
ครับ
1,900 บาท
ครับ
นะต่อคนนะครับ
อืม
และสำหรับประชาชนในจังหวัดกระบี่ที่จะ
ที่ walk in เข้ามา
มา walk in เข้ามาตอนนี้เราคิดคนละ 1,150 บาท
ครับ
นะครับ แล้วก็คนที่อยู่ในตำบลอ่าวลึกน้อย
อืม
ในตำบลเลยนะเราจะให้เราคิดค่าบริการแค่600
ครับ
บาท
ครับ
แล้วก็คนอยู่ในหมู่บ้านนี้เราถือว่าแทบจะฟรีเลยคนละ 150 บาท
ครับ อืม
และตอนนี้เด็กนะในเด็กนะครับในตำบลอ่าวลึกน้อยเนี่ยร้อยฟรี
ครับ
ไม่เกินอายุ14 ปี
ครับ
นะครับร้อยฟรีเลยแล้วก็ในหมู่บ้านเราก็ฟรีเราถือว่าส่วนนี้เป็นของชุมชน
อืม ครับ
นะเป็นของชุมชนนะครับ
คือต้องบริการชุมชนด้วย
บริการชุมชนให้ชุมชนรู้สึกมีเป็นเจ้าของนะครับผม
ครับถ้าอาจจะเป็น
ครับ
เจ้าของโรงเรียน ที่ดูแล้วเนี่ยผมว่ามันน่าจะเข้าให้ลูกเสือมากเลยเนี่ย
ครับ
เป็นคณะอย่างนั้นเนี่ยมี ค่าบริการอะไรยังไงบ้างถ้าเกิดติดต่อมา
ติดต่อมาเราน่าจะมีราคาพิเศษให้นะผมจะคิดไป
ครับ
เป็นเคสไปนะครับผมนี่ยังตอบราคาไม่ได้แต่ว่า
ครับ อ่า
ราคาคุณสามารถรับได้เรารับได้ก็โอเคไม่มีปัญหา
ครับ คือว่าคุยกันเป็นเคส by เคสเลยเด็กเท่าไหร่มาวันไหนเนี่ย
เคส by เคสเลย ครับ
ฮะ
ทางบริษัทเองก็มีนโยบายต่อไปว่าจะให้ฟรี
ครับ
กับบางโรงเรียนหรือตัวแทนส่งเข้ามานะเรามีให้ฟรีเลย
อ่า ครับ
แต่ว่าตอนนี้เราเพิ่งเปิดใหม่เราบริษัทเองก็ลงทุนไปเยอะ
ครับ ครับ
นะครับยังไม่พร้อมแต่อนาคตต่อไปข้างหน้านี้อาจจะมีตัวแทนของหลายๆโรงนะฮะที่ทางโรงเรียนเขา คัดเลือกมา
ครับ
เราให้กิจกรรมพวกนี้ฟรีนะครับในอนาคตเร็วๆนี้นะครับผมครับผม
ครับ ท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับที่เป็น1 ใน 4ของประเทศไทยนะครับเป็น ชื่อว่าอะไรนะครับ
ทรีท๊อป Adventure กระบี่พาร์ค
ครับ ทรี ท๊อป Adventure กระบี่พาร์คนะครับท่านผู้ชมท่านใดที่รับชมรายการแล้วสนใจอยากจะมาทำกิจกรรม เขาเรียกว่าผจญภัยบนยอดไม้เลยนะครับบนยอดไม้เลยเนี่ยก็ลองเข้ามาดูนะครับที่นี่นะครับแล้วมีเบอร์ติดต่อไหมครับ
084ครับผม462 3443นะครับ
ท่านผู้ชมครับ084นะครับ462 3443นะครับท่านใดเนี่ยสนใจก็ลองโทรมาตามเบอร์นี้นะครับสอบถามกันก่อนก็ได้
ครับผม
นะครับสำหรับรายการหรอยรอบเมืองสัปดาห์นี้เทปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับติดตามครับหรอยรอบเมืองเทปหน้าจะพาท่านผู้ชมไปพบกับเรื่องราวอะไรที่หรอยๆสำหรับเมืองกระบี่ครับสวัสดีครับ
ดีครับ
ทำไม
Okay. Show your big smile, man.
ไม่ไปได้แล้ว สุดแล้ว
วันที่เกี้ยวแล้วก็ขึ้นมาเป็นสีน้ำเงินความอยากจะเพิ่มขึ้นมา ความอยากความเชี่ยวความร้อยมันจะเพิ่มขึ้นมา